วุฒิใสยเกื้อมาวันนี้พูดตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมผมมาเสียงนี่ครับ หายผักเดียวหายพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับ พอบอกว่ามาหาเสียงพี่น้องถามว่าแล้วเขาเลือกตั้งต่อใดณัฐวุฒิ ผมตอบไม่ถูกว่าเขาเลือกตั้งต่อใดแต่ว่าถ้าบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผมอยากให้เลือกวันนี้ต่อเจ้ากับประโมดูเคลอเม็ดแล้วกับประยุทธ์กับประวิตรเล่นเกยอบกันแล้ว อันตชาเพิ่มไปเรื่อยแล้วครับ วันก่อนไปราชบุรีล่าล่ามือพลเอกประวิตรรำวงแล้วครับ แล้วเป็นท่ารำวงที่บาดใจที่สุด ซ้ำไปตั้งหน้าร้านรัดหน้าแบบแมวควักกันครับ พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวใจนะเดี๋ยวใจนะ รถถึงเกียรติซี่แล้วนี่ พี่น้องครับ ส่วนว่าพลเอกประยุทธ์ แกก็เหมือนหวาแหละครับ อยากเป็นนายกมาก เครียด มีอารมณ์ วันก้อนเริ่มแล้ว ผมมานายสัมผัสสื่อมวลชนดักหน้าไว้แล้วนะครับ ว่าตลอดการห้าเที่ยง เราเดิมพันกันว่า ว่าตลอดเวลาสองสามเดือนจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย ประยุทธ์ด่าชาวบ้านวันไหนเอา แล้วก็ไม่ทันคาดคำครับ วันก่อนไปสมุทรสงคราม ชาวบ้านนี่เขาว่า ท่านนายกให้ท่านนายกช่วยเรื่องราคาผลไม้หน่อย ถ้าท่านนายกช่วยเรื่องราคาผลไม้ได้เราก็จะหนุนนายกเป็นนายกต่อไป แล้วชาวบ้านก็เร่งทุกกันเลย เขาตั้งความหวัง เขาอีรองข้อกับใครเหรอถ้าไม่รองข้อกับนักการเมืองที่เสนอตัวมาบริหารประเทศถูกไหมครับ นี่ถ้าบอกอุ้งอิงปันนีว่าอุ้งอิง ช่วยหน่อยราคายางราคาปาล์มมันสวดเสียดเสียดสา มันเวทนาแล้ว อุ้งอิงก็จะต้องบอกว่าได้ค่ะขอบคุณพี่น้องที่สะท้อนมาจะแก้ปัญหาไอ้นี่ต้องปันนีไอ้นูไม้ครับ ขึ้นเวทีดึงอ่ะมีเรื่องไงผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบ ไม่ไร